มาดูกันนะคะว่าภายในเดือนเมษายนนี้นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้างนะคะ 1 2 3 นะคะ มาดูกันค่ะ กองแรก Judgment นะคะ King ถือเหรียญค่ะ The World นะคะ Nine of Swords นะคะ และ 9 เหรียญค่ะ กองแรกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่คุณจะได้เงิน ไม่ว่าจะเป็นการเงินจากการลงทุน การเงินจากการเล่นหุ้นนะคะ หรือการเงินจากการทำธุรกิจการงานใดๆก็แล้วแต่ หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ดวงคุณมีการเดินทางต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานนะคะ หรือมีโอกาสได้เงินจากโลกออนไลน์ หรือทางไกลที่เป็นทางต่างประเทศได้นะคะ ที่ไกลจากตัวคุณนะคะ คุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของการก้าวหน้าเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองมีรายได้ที่มากขึ้น อาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินมีค่าไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดาแม้กระทั่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่ดินได้นะคะ ช่วงเดือนเมษายนนี้หากคุณคิดจะเดินทางไกลหรือมีเกณฑ์ที่อยากจะไปทำงานในที่ไกลๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอ คุณสามารถไปได้และจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ มีโอกาสได้เงิน หรือถ้าใครบางคนทำธุรกิจออนไลน์เป็นธุรกิจหลักหรือธุรกิจเสริมก็ได้ คุณก็มีโอกาสได้เงินจากการที่คุณลงทุนนะคะ หรือทำธุรกิจนั้นๆ แน่นอนนะ บางคนคุณอาจจะได้เงินจากคนทางไกล ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณ คนที่คุณรัก หรือคนที่รักคุณก็ตามแต่นะคะ ได้จากคนต่างชาติ หรือได้จากแฟนที่อยู่ทางไกลที่เป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรนะคะ กองแรกนะในเดือนนี้นะคะ ต่อมานะคะ มาดูกองที่2ค่ะ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเดือนเมษายนคืออะไรคะ 6ไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้า 10ไม้เท้า 7เหรียญนะคะ และ Justice นะคะ คนกองที่2นะคะ เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับในเดือนนี้นะคะ งานที่คุณแบบอาจจะรู้สึกเหนื่อย อาจจะรู้สึกหนักนะคะ หรือการที่คุณกำลังพยายามอยากที่จะสอบแข่งขัน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อยากที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงิน คุณจะได้รับความสำเร็จ หากคุณกำลังสอบชิงทุนสอบแข่งขัน หรือว่าสอบบรรจุใดๆก็แล้วแต่ หรือถ้าคุณรองานอยู่ คุณจะได้งาน ถ้าคุณรอการสอบบรรจุ รอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะมีโอกาสได้ข่าวดีนะคะ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการเงิน มีฐานการเงิน มี salary หรือมีฐานเงินเดือนที่สูงขึ้นนะคะ จะมีตำแหน่งที่สูงขึ้น คุณจะได้รับความยุติธรรมในการทำงาน ถ้าในกรณีคุณมีคดีความ หรือมีเรื่องราวเกี่ยวกับการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพัก คุณก็จะชนะความ นะคะ เป็นเรื่องของความสำเร็จนะ เกี่ยวกับเรื่องงาน แล้วก็มีในเรื่องของการเงินด้วยที่คุณกำลังรอผลกำไร รอผลผลิต รอการเจริญเติบโต หรือรอการได้รับเงินก้อนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการขึ้นโรงขึ้นศาลหรือการที่แบบจะชนะคดีความอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือเรื่องงานเนี่ยที่คุณกำลังบางคนอาจจะอยู่ในช่วง การสอบแข่งขัน การสอบเลื่อนสถานะอะไรวิทยาฐานะอะไรพวกกันเนี้ยก็แล้วแต่คุณจะสำเร็จ นะคะ กองที่2จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะ ต่อมา มาดูกันนะคะ กองสุดท้ายค่ะ เรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นอะไรบ้างนะคะ กับคุณในเดือนนี้นะ Hermit นะคะ Magician ค่ะ 6 ถ้วยนะคะ Devil ค่ะ และอีกใบหนึ่งนะคะเป็น Wheel of Fortune นะคะ กองนี้นะ ข่าวดีของคุณ คุณน่าจะได้พบใครบางคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่าก็ได้เนาะ หรือเป็นเพื่อนเก่าๆก็ได้ คนที่คุณกับเขาเคยพบเคยเจอกันมาแล้วนะคะ แล้วก็มีการเงียบกันไปหายกันไป นะ หยุด หรืออาจจะเป็นคนที่ยังคงแบบอยู่ในหัวคุณตอนนี้ยังลืมไม่ได้ ยังตัดกันไม่ขาด ลืมกันไม่ได้ เป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้ แฟนคุณก็ได้นะคะ ที่มีการหยุดนิ่งกันไปในความสัมพันธ์ โชคชะตากำลังจะนำพาคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตคุณ หรือบางคนถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีแฟนเก่า นะคะ คุณก็อาจจะได้เจอกับคนที่โชคชะตาจะนำพาให้ได้มาพบมาเจอกันเป็นคนในอดีตชาติคุณก็ได้ ในช่วงเดือนนี้ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ เป็นลักษณะของคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ หรืออาจจะเจอญาติมิตร ญาติผู้ใหญ่ ที่คุณไม่ได้เจอกับเขามานานมากแล้วอะค่ะ ที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ หรือคุณมีโอกาสที่ได้ไปหาท่าน นะคะ เป็นคนแก่ เป็นคนที่เป็นญาติคุณก็ได้ เป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะ คุณจะเจอกับเขาด้วยโชคชะตานำพาให้คุณได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง คุณกับเขามีบุญสัมพันธ์กันมาด้วยกับคนคนนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นกองที่3นะคะ เป็นในเรื่องของ คนเก่าๆ คนในอดีตกำลังจะรีเทิร์นกลับมา หรือคนที่หายกันไปไม่เคยเจอกันมานานนมจะมีโอกาสได้เจอกัน ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งกันไป หรือเลิกกันไป หรือหายกันไป โชคชะตาก็จะนำพาให้คุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนยังมีบุญมีกรรมทำกันอยู่อะค่ะนะคะ ถ้าเป็นคนรักเนาะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าๆก็ได้ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ